วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องราวของเจ้ารถยนต์คันนี้ครับ Ford Ranger 2.2L XL Street เป็นอย่างไรกันบ้างติดตามชมครับ
เป็นรถที่ขับเดินทางยาวๆไกลๆขับได้สนุก เป็นรถที่ถ้าเข้าทางธุรกันดารหรือว่าไต่เนินสูงชัน คนขับต่อเกียร์แม่นๆ จะขับได้สนุกมาก
Ford Ranger นั้นเขาครองกลุ่มอยู่กลุ่มหนึ่งอยู่แล้ว ในตัวขับเคลื่อน 4 ล้อ วันนี้พอกระโจนลงมาตรงนี้เนี่ยตลาดส่วนใหญ่อยู่ต่างจังหวัด ก็คงจะต้องบี้โรมรันพันตูกันกับเจ้าตลาดอยู่อย่างหนักหน่วงแล้วครับ ต้องมาลองดูกันส่วนเรื่องของการขับ feeling อะไรต่างๆ ที่จะมาดูว่าขับแล้วตัวไหนสนุกกว่ากัน ตัวไหนโดนใจเรามากกว่ากันนั้น ต้องลองขับด้วยตัวเองครับ
ท่านผู้ชมครับ รถที่ผมขับวันนี้เป็นรถยนต์จะเรียกว่าปิกอัพมาตรฐานก็ว่าได้ครับ เป็นรถยนต์ปิกอัพเกียร์ธรรมดา แล้วก็เป็นแคปปกติ เพียงแต่อาจจะมีอื่นๆพิเศษขึ้นมาเล็กน้อยเดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่คือรถยนต์ Ford Ranger 2.2 L XL Street เป็นรถยนต์ Ford Ranger ที่ทำออกมาเข้าหากลุ่มหนุ่มๆหน่อยใช้คำอย่างนี้ละกันนะครับรถคันนี้ใช้เครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบแถวเรียง 2.2 ลิตร หรือว่า 2,200 ซีซี โดยประมาณ คือจุจริงๆ 2,198 ซีซี ทำงานร่วมกับ turbocharger และก็อินเตอร์คูลเลอร์กำลังเครื่องยนต์ที่ได้ก็คือ 160 แรงม้า เมื่อเครื่องยนต์ทำงาน 3,200 รอบต่อนาที แล้วก็มีแรงบิด 385 นิวตันเมตร เมื่อเครื่องยนต์ทำงานตั้งแต่ 1,600 รอบจนถึง 2,600 รอบต่อนาที ถ่ายทอดกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติเดินหน้า 6 จังหวะอัตราทด ช่วงล่างด้านหน้าเป็นอิสระปีกนก 2 ชั้น ทำงานร่วมกับคอยสปริงและก็เหล็กกันโคลง ช่วงล่างด้านหลังเป็นแหนบนะครับเป็นรถที่ขับเดินทางยาวๆไกลๆขับได้สนุก เป็นรถที่ถ้าเข้าทางธุรกันดารหรือว่าไต่เนินสูงชัน คนขับต่อเกียร์แม่นๆ จะขับได้สนุกมาก เวลาขับในสภาพการจราจรติดขัดก็อาจจะอึดอัดบ้างเป็นธรรมดา โดยเฉพาะยิ่งคนที่คุ้นกับการขับรถเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ออโต้แบบผมนะครับ แต่คนที่ขับรถเกียร์ธรรมดามาเรื่อยๆ ก็คงรู้สึกเฉยๆไม่ได้อึดอัดอะไร อันนี้ก็เป็นเรื่องของความเคยชินความคุ้นชินมากกว่านะครับ จังหวะการต่อเกียร์นั้นทำได้ดีครับ มีจังหวะ กระตุกกระชากในรอยต่อที่อัตราทดต่างกันอยู่นิดหน่อย แต่ว่าโดยรวมแล้วต้องถือว่า Ford Ranger 2.2 L XL Street คันนี้เป็นรถที่ขับดีใช้ได้ครับ การเก็บเสียงอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ การทรงตัวดี คนที่ชอบแนวแน่นๆ firm ๆหน่อยน่าจะชอบ ส่วนคนที่อยากได้ความนุ่มนวลเพิ่มขึ้นก็อาจจะไปเปลี่ยนยางแล้วก็ใช้ยางที่มันมีแก้มสูงหน่อยนะครับ แค่นั้นเอง ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เรื่องแบบนี้ใครชอบอย่างไร ก็หามุมหาตำแหน่งหาจุดที่ตัวเองชอบทำได้ง่ายๆครับ ไม่ต้องไปแก้ไขอะไรมากมายเอาละครับว่ากันเรื่องราวมายืดยาวแล้ว ผมขออนุญาตขับเล่นสนุกสนุกเล่นกับเกียร์เล่นกับรอบเครื่องสักครู่หนึ่งครับ
Ford Ranger 2.2 L XL Street คันนี้ราคา 670,000 บาทเศษๆที่บอกเศษๆคือจำไม่ได้จริงๆว่าอีกกี่พัน ก็เป็นอันว่า 670,000 กับเศษพันอีกนะครับ เป็นรถที่ออกมาต่อสู้กันในตลาดรถปิกอัพแบบขับเคลื่อน 2 ล้อ แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดาเกียร์ manual ซึ่งถือว่าเป็นตลาดอีกตลาดหนึ่งที่เปิดขึ้นมาสู้กันในกลุ่มของ Young Generation ในกลุ่มของคนที่ชอบขับรถสนุกสนานกับการเปลี่ยนเกียร์ด้วยตัวเอง Ford Ranger นั้นเขาครองกลุ่มอยู่กลุ่มหนึ่งอยู่แล้ว ในตัวขับเคลื่อน 4 ล้อ วันนี้พอกระโจนลงมาตรงนี้เนี่ยตลาดส่วนใหญ่อยู่ต่างจังหวัด ก็คงจะต้องบี้โรมรันพันตูกันกับเจ้าตลาดอยู่อย่างหนักหน่วงแล้วครับ ต้องมาลองดูกันส่วนเรื่องของการขับ feeling อะไรต่างๆ ที่จะมาดูว่าขับแล้วตัวไหนสนุกกว่ากัน ตัวไหนโดนใจเรามากกว่ากันนั้น ต้องลองขับด้วยตัวเองครับ สมัยนี้ลองขับยี่ห้อนี้ ยี่ห้อนั้น ลองขับรุ่นนี้รุ่นนั้น แล้วตอบตัวเอง เงินของคุณ คุณคือคนตัดสินใจครับ